เจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดงานวันอาหารโลกครั้งที่ สี่สิบสี่ วันนี้เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปองค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติสำนักงานส่วนภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิกเขตพระนคร ทรงเปิดงานวันอาหารโลกจัดขึ้นหัวข้อสิทธิทางอาหารเพื่อทุกคนอิ่มดีทั่วหน้าและอนาคตที่ดีกว่า เพื่อระลึกถึงการก่อตั้งขององค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติหรือ เอฟ เอ โอ ซึ่งตรงกับวันที่ สิบหก ตุลาคมของทุกปีเพื่อให้ตระหนักถึงความสำคัญของอาหารให้แก่ประชาชนสร้างความรู้ความเข้าใจถึงปัญหาในการจัดการและการกระจายอาหาร โอกาสนี้มีพระราชดำรัสเปิดงานทรงเน้นย้ำถึงการผลิตอาหารอย่างยั่งยืนจะทำให้ชุมชนสามารถเข้าถึงอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการได้แม้ในช่วงวิกฤต ท้ายที่สุดแล้วราคาที่เหมาะสมเป็นนกลไกสำคัญที่จะทำให้อาหารที่มีโภชนาการและมีความหลากหลายเข้าถึงทุกคนได้ จากนั้นทรงฟังบรรยายพิเศษของนายลุกเตจากวิทยาลัยนโยบายสาธารณะลีกวนยูหัวข้อสิทธิทางอาหารเพื่อทุกคนอิ่มดีทั่วหน้าและอนาคตที่ดีกว่า และการบรรยายของนวัตกรรุ่นใหม่ในภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิกหัวข้อผลงานของเยาวชนมีผลกระทบอย่างไรกับการสร้างสิทธิในการเข้าถึงอาหารเพื่อชีวิตและอนาคตที่ดีขึ้น รวมทั้งจากประเทศไทยเรื่องนวัตกรรมการเกษตรและผู้ประกอบการรุ่นใหม่ที่ผลิตและจัดจำหน่ายผำหรือวูฟเฟียพืชน้ำพื้นเมืองที่ให้โปรตีนสูงและมีคุณค่าทางโภชนาการ ผำหนึ่งร้อยกรัมจะให้โปรตีนเทียบเท่ากับไข่ไก่สิบฟอง ในงานได้เน้นย้ำความสำคัญของการเข้าถึงและความสามารถในการซื้ออาหารที่ดีต่อสุขภาพการรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนรวมทั้งภาวะทุพโภชนาการที่สูงขึ้นส่งผลกระทบต่อกลุ่มสังคมเศรษฐกิจทุกระดับ คาดว่าภาวะน้ำหนักเกินทั่วโลกจะเพิ่มจากร้อยละสิบสี่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นร้อยละยี่สิบสี่ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกมีบทบาทสำคัญต่อระบบอาหารและเกษตรของโลก มีคนในภาคเกษตรกรรมถึง เจ็ดร้อยเก้าสิบสาม ล้านคนจาก หนึ่งพันสองร้อย ล้านคนทั่วโลก และผลิตอาหารป้อนประชากรโลกกว่า แปดพัน ล้านคน จำนวนประมาณ สองพันแปดร้อย ล้านคนเข้าไม่ถึงอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ ในจำนวนนี้ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ ล้านคนอยู่ในภูมิภาคเอเชีย จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการจากโรงเรียนปัญญาประทีปจังหวัดนครราชสีมาในหัวข้อแกนกลางหลักสูตรโรงเรียนปัญญาประทีปและโครงการลดขยะอาหารของนักเรียนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าวิชาสัมมาธุรกิจให้นักเรียนลงพื้นที่ศึกษาเรียนรู้วิถีชีวิตของชุมชนและมาจัดทำโครงการที่สามารถส่งต่อแก่ชุมชนเพื่อสร้างรายได้ อาทิปลาทับปลา ส่งต่อความสมบูรณ์จากทะเลใต้สินค้าแปรรูปของชาวมอแกนจังหวัดพังงา ชูโต๊ะ หน่อไม้ป้องกันไฟป่าจากภาคเหนือจังหวัดเชียงรายและหมูหรอยส่งเสียงเพื่อให้หมูดำไทยเป็นที่รู้จักเป็นสุกรพันธุ์เหมยซานจากดอยตุงจังหวัดเชียงราย นอกจากนี้ทอดพระเนตรภาพถ่ายที่ชนะการประกวดในหัวข้อ Better ได้แก่ Better Production การผลิตที่ดีกว่า Better Nutrition โภชนาการที่ดีกว่า Better Environment สิ่งแวดล้อมที่ดีกว่าและ Better Life คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เวลา สิบห้านาฬิกาสี่นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปโรงแรมมิลาเคิลแกรนด์คอนเวนชั่นกรุงเทพมหานครทรงเปิดงานวิชาการส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมแห่งชาติครั้งที่ สิบเจ็ด พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี น้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมาปรับใช้ในการอภิบาลระบบส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมของประเทศเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนทุกกลุ่มวัยกลุ่มเป้าหมายได้แก่บุคลากรด้านสาธารณสุขนักวิชาการจากองค์กรต่างๆภาคีเครือข่ายจากทั้งภาครัฐและเอกชนเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้นวัตกรรมเทคโนโลยีและประสบการณ์สร้างแรงจูงใจในการดำเนินงานด้านการส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมระหว่างเจ้าหน้าที่สาธารณสุขสหวิชาชีพและภาคีเครือข่ายทั้งในและต่างประเทศสร้างการมีส่วนร่วมในการส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมเพื่อประชาชนสุขภาพดี โอกาสนี้พระราชทานรางวัล Princess Health Award แก่บุคคลและองค์กรที่มีผลงานดีเด่นด้านการส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อม สาม รางวัล ได้แก่รางวัลบุคคลดีเด่นประเภทบริหารแก่ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์ประกิตวาทีสาธกกิจประธานมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ รางวัลบุคคลดีเด่นประเภทวิชาการแก่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรภาสกรแช่มประเสริฐรองผู้บริหารเมืองอัจฉริยะและรางวัลองค์กรดีเด่นแก่เทศบาลเมืองยโสธรตำบลในเมืองจังหวัดยโสธรพร้อมทอดพระเนตรนิทรรศการเช่นการดำเนินงานสุขภาพอนามัยเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารหรือกพด การดำเนินงานควบคุมและป้องกันโรคขาดสารไอโอดีนการดำเนินงานสมดุลสุขภาพและเส้นทางสุขภาวะที่ดีและการดำเนินงาน Life Medicine เวชศาสตร์วิถีชีวิต สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จแทนพระองค์ไปพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นวันแรก วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสิบหกนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปอาคารจักรพันธ์เพ็ญศิริมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันแรก มีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์และเกียรติบัตรศาสตราจารย์เกียรติคุณจำนวนหกราย จากนั้นพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีจากคณะวิทยาศาสตร์คณะประมงบัณฑิตวิทยาลัยโครงการสหวิทยาการคณะวรรณศาสตร์คณะศิลปศาสตร์และวิทยาการจัดการคณะทรัพยากรธรรมชาติและอุตสาหกรรมเกษตรคณะเศรษฐศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมศาสตร์คณะสังคมศาสตร์และคณะสาธารณสุขศาสตร์รวมทั้งสิ้น สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด คน โอกาสนี้พระราชทานพระโอวาทความว่า บัณฑิตทั้งหลายเมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วนั้นย่อมมุ่งหวังความเจริญมั่นคงและความสำเร็จในหน้าที่การงานโดยทั่วกันแต่ความมุ่งหวังนั้นจะสำเร็จผลเป็นจริงได้ก็ต่อเมื่อบัณฑิตประกอบกิจการงานตามหลักการที่ถูกต้องกล่าวคือก่อนจะทำงานใดๆควรทำความเข้าใจวัตถุประสงค์และขอบเขตของงานอย่างถ่องแท้เพื่อวางแผนและกำหนดแนวทางปฏิบัติงานให้ถูกต้องเหมาะสมและเป็นขั้นเป็นตอน เมื่อลงมือปฏิบัติงานก็ต้องกระทำอย่างเต็มกำลังสติปัญญาความสามารถด้วยความตั้งใจแน่วแน่ความเพียรพยายามความมีระเบียบวินัยความเอาใจใส่ความรับผิดชอบและทัศนคติที่ดี รวมถึงรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงานโดยปราศจากอคติ เมื่อทำงานเสร็จสมบูรณ์แล้วก็ต้องพิจารณาทบทวนและประเมินผลอย่างละเอียดรอบคอบเพื่อประโยชน์ในการปรับปรุงพัฒนางานที่จะทำต่อๆไป พร้อมกันนั้นก็หมั่นพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอด้วยการขวนขวายศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมทั้งความรู้ในสาขาวิชาเฉพาะที่บัณฑิตเล่าเรียนมาและความรู้ในสาขาวิชาอื่นๆตลอดจนความรู้รอบตัวในเรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องเพื่อให้มีความรู้ลึกซึ้งกว้างขวางเท่าทันวิทยาการและความเปลี่ยนแปลงของโลกจะได้นำมาใช้ปฏิบัติพัฒนางานให้สำเร็จลุล่วงได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล หน่วยงานทางภาครัฐและเอกชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เขตหลักสี่สำนักพระราชวังได้เปิดให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าร่วมลงนามถวายพระพรโดยมีคณะบุคคลทั้งภาครัฐและภาคเอกชนตลอดจนประชาชนทั่วไปนำแจกันดอกไม้ไปถวายหน้าพระรูปสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพร้อมลงนามถวายพระพรขอให้มีพระ ขอทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงอาทิกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกและคณะ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยศิลปากร สถานีโทรทัศน์ช่อง เจ็ด เอช ดี สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินสถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์ศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศกลางสำนักงานอัยการสูงสุดสมาคมพิพิธภัณฑ์ไทยมูลนิธิศรีสว่างควัฒน์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยกรมโยธาธิการและผังเมืองสมาคมแม่บ้านกองบัญชาการกองทัพไทยฝ่ายการพยาบาลโรงพยาบาลจุฬาภรณ์กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรมที่ดิน ที่ห้องรับรองชั้นสองอาคารวิจัยเคมีสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เขตหลักสี่รองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายบริหารและอาคารสถานที่พร้อมคณะร่วมลงนามถวายพระพร นอกจากนี้สำนักพระราชวังเปิดให้ประชาชนลงนามถวายพระพรได้ที่อาคารสำนักงานหนึ่งชั้นหนึ่งพระตำหนักจักรีบงกชอำเภอเมืองปทุมธานีจังหวัดปทุมธานีได้ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีของทุกวัน สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตและวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชวันที่หนึ่งและวันที่สิบแปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเนื่องในวันนวมินทรมหาราชซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันที่สิบสามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่หนึ่งถึงสิบแปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันดาราการทองลิ่มสวัสดีค่ะ
นายกรัฐมนตรีมี